โรงเรียนบ้านนาข่า กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมวัย สามสิบหก คน และระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน บริหารงานโดยนางสุภการดงจาน รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ของนางสุภการดงจาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ในการดำเนินงานภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ปรับปรุงกระบวนการบริหาร การปฏิบัติการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐาน ตามนโยบายของต้นสังกัดได้จัดทำแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน โดยเห็นจากด้านต่างๆที่โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา โดยได้แบ่งการบริหารงานในโรงเรียนออกเป็นสี่ด้านได้แก่ การบริหารงานวิชาการ มีนโยบายการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มีการจัดทำแผนพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ และการคิดคำนวณ มุ่งเน้นการพัฒนาและแก้ไขปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐาน และตัวชี้วัดในการกำหนดหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยใช้สื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรมประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการนิเทศภายในเพื่อติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และผลการประเมิน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูง มีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน ร่าเริง แจ่มใส รักการออกกำลังกาย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักปรับตัว เห็นใจ ให้อภัยผู้อื่น และเรียนรู้อย่างมีความสุข การบริหารงานบุคคล บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ทำงานเป็นทีม ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ มีความสามารถ มีวัฒนธรรมและมีความรับผิดชอบ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จงรักภักดีต่อองค์กร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ทำให้เกิดผลการปฏิบัติงานที่ดี การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใส คุ้มค่า และประพฤติชอบ มีการกำหนดหลักการบริหารงานงบประมาณ และกำหนดกรอบงบประมาณตามโครงการต่างๆอย่างเหมาะสม จัดทำรายงานเอกสารด้านการเงินอย่างครบถ้วนถูกต้อง เป็นปัจจุบัน มีครุภัณฑ์ที่จำเป็นในการจัดการศึกษา มีระบบควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายอย่างเป็นระบบ และมีการติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้จัดทำแผนการพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี และแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการจัดสถานที่และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมกระบวนการการทำงานเป็นทีมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่านจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการนิเทศติดตามการบริหารงานในโรงเรียนอย่างใกล้ชิดด้วยกัลยาณมิตร ด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยโรงเรียนบ้านนาข่าได้จัดการเรียนการสอน สาม รูปแบบได้แก่ ออนไลน์ On Hand และ On Demand เพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามภายในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในสถานศึกษาและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ ระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นางสุภการดวงจานได้จัดทำ ไอ ดี Plan เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาที่ต้นสังกัดจัดขึ้น เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ หมั่นศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง มีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้คือ รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึก ของทุกเรื่องในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่รับผิดชอบ ด้านที่ห้า ผลงานอื่นๆที่เป็นประจักษ์และได้รับการยอมรับ โรงเรียนบ้านนาข่า ผ่านการประเมินรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสาม รุ่นที่ สอง รอบที่ สาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทดีเด่น เป็นปีที่ สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสุภการดงจาน ได้บริหารสถานศึกษา ให้สามารถจัดการศึกษาบรรลุตามวิสัยทัศน์ สนองต่อนโยบายและเป้าหมายของต้นสังกัด ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สามารถอ่านออก เขียนได้ มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะชีวิต มีจิตอาสา ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีสมรรถนะและคุณลักษณะตรงตามที่สังคมต้องการ เป็นคนเก่ง ดี และดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข